คันเร่งมันจะเบา มันจะหายอืดนะคะ คันนี้ TIGER D4D ค่ะ ใส่หน้าเครื่อง 3 ตัวนะคะ กับ P-SAVE นะคะ ใส่ 3 ตัวหน้าเครื่อง ถอดฝาออกนะคะ กองอยู่นี่นะคะ คลายแคมท่อนกลางออกค่ะนะคะ ใส่เข้าไปแล้วรหัส ZZ นะคะ เอาปลายแหลมเข้าค่ะ รุ่นนี้มีคลิปอยู่ค่ะคุณลูกค้า ซื้อไปใส่เองได้นะคะ
เนี่ย
มีคลิปอยู่ค่ะ ซื้อไปใส่เองได้นะคะ มีรหัสตอกอยู่ ZZ นะคะ
เครื่องมันคล้ายๆวีโก้อะ
อันนี้ก็ คลายออกมานะคะ ใช่ ลิ้นเร่งเดียวกับวีโก้ ถอดแคมถอดแคมนะคะ ใส่ลิ้นเร่ง ลิ้นเร่งรหัส VGO ค่ะ มีรหัสตอก นะคะ VGO เอาด้านปลายแหลมเข้า ขอบมันจะล็อกพอดี ปากท่ออลูมิเนียมท่อไอดี พอมาตัวนี้ตัว TD ค่ะ ขาเล็กนะคะ เอาปลายแหลมเข้าเหมือนกัน รหัส TD นะคะ ใส่ 3 ตัวค่ะ แค่นี้ TIGER D4D นะคะ ลูกค้าบอกอืดมากนะคะ แล้วก็มีควัน เดี๋ยวติดเสร็จแล้ววอร์มเครื่องไล่ควันค่ะ แล้วมันจะหายอืด รถมันจะลื่นไหลเองนะคะ จะดีแตกต่างทันทีเลย เครื่องนิ่งหายสั่นด้วย หายควันดำด้วย นะคะ แค่นี้เองติดสวมเสริมจ้ะ ตัวละ600 บาทกับ P-SAVE สนใจทัก inbox ข้อความได้เลย นะคะ